เรากลับมาที่จังหวัดสกลนครกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ตามลูกทุ่งสาวดอกหญ้าพี่ต่ายอรทัยไปร่วมงานเทศกาลโส้รำลึกกันหน่อย ซึ่งงานเนี้ยเป็นงานประจำปีนะคะ เป็นงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับร่วมพิธีรำบวงสรวงสุดยิ่งใหญ่ต้องบอกว่างานใหญ่มากจริงๆ แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศงานนะ มีการตั้งโต๊ะถวายเครื่องบวงสรวง แล้วในงานเนี่ยก็มีศิลปินชื่อดังอย่างพี่ต่ายอรทัยแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองไทโซ่ บอกเลยว่าสวยงามมากๆมาในครั้งนี้มาพร้อมกับการรำบวงสรวงพระอรัญอาสา
อืม
เจ้าเมืองคนแรกของอำเภอกุสุมาน โดยมีนางรำมาร่วมรำกว่าพันชีวิตคุณผู้ชมดูสิคนเยอะมาก
สวยงามมากแต่งกายกันพร้อมเพรียง
ใช่ค่ะการรำในครั้งนี้ก็เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลเอ๊ะมีนางรำตัวน้อยด้วยนะ
โอ้โฮ เออ น่ารัก
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพิธีบายศรีสู่ขวัญผูกข้อต่อแขนฉลองครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบปี เขาบอกว่าวัตถุประสงค์ของงานเนี่ยจัดขึ้นเพื่อที่จะอนุรักษ์แล้วก็สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีของคนพื้นเมือง ชนเผ่าไทโซ่
จ้ะ
และเผยแพร่วัฒนธรรมของท้องถิ่นให้แพร่หลาย ให้เกิดความรักความสามัคคีปรองดองกัน โดยงานเนี่ยเขาจะจัดขึ้นในวันขึ้นสี่ค่ำเดือนสามของทุกๆปี ถือเป็นประเพณีฮีตสิบสองคลองสิบสี่อีกด้วยนะคะ